กันที่จังหวัดลพบุรีนะคะ โดยสโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรีค่ะ จัดงานมหกรรมเกษตรโรตารีแฟร์ของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 3 เพื่อหาทุนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนค่ะ นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดงานมหกรรมเกษตรโรตารีแฟร์ของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 3ซึ่งจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น และยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรได้นำผลผลิตทางการเกษตร รวมไปถึงสินค้าโอท็อปได้มาจำหน่ายให้กับประชาชน ซึ่งก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับประชาชน ผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปได้มีโอกาสนำสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ ได้มาวางจำหน่ายภายในงานค่ะ ก็ถือว่าเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีการจัดจำหน่ายสินค้าแสดงดนตรีเพื่อเป็นการผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยของประชาชนจากการทำงานที่ผ่านมานะคะ และยังเป็นการจัดหารายได้ โดยมีการตักไข่โรตารี่เพื่อการกุศลสมทบทุนในการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ
สำหรับสโมสรโรตารีพระราเมศวรลพบุรีนะครับจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2541 โดยมีนายจักริดลิ่มศิลาเป็นนายกก่อตั้งนะครับและในปัจจุบันก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์การบริการด้านชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเยาวชน คนพิการผู้สูงอายุ ตลอดจนการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพ ปัญหาความยากจน ปัญหาการไม่รู้หนังสือ โดยได้จัดหาทุนเพื่อกิจกรรมดังกล่าว ด้วยความมุ่งมั่นเอาใจใส่ในทุกกิจกรรม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ